อีก ลุย นักกีฬาพร้อมลุย
เอ๊ะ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 
ยกยก ไม่มีแล้วนี่
เอ๊ะ
ยังไง ยกยก
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
บาโถ
ขนาดไทยยก
ตากูเด้อถึงตากู มึงบังตากูนะ บังตากูนะ
เออ เออ เออยังไงเออ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เอาแล้ว มึงบังบักหลายหนึ่ง มันเป็นที่ไหนใช่ไหม
รอบสองมาดิ
โอ้ยพันเลยเห็นนักเชียร์อยู่
เอาสู้ๆ เอาจัดให้แล้วลุยนักกีฬาพร้อม
ใช้ซ้ายดีกว่าเออแม่ใช้ซ้ายซ้ายดิเออ
แม่ค่ะแม่ค่ะเห็นจังไหนเวลาเห็นแม่ค่ะ
ซ้อมมาก่อนซ้อมมาก่อน ตา
ยก
ยกยกยก
มามามา เออเออเออ เออ
สวดทวดผีกูผี
ยกเลยยกยกได้เลย
ยกยกมามา
แรงแรง
สองแล้ว
ยกขึ้นแล้วก็
อ้าว
บาดเก่ง
ซ้อมซ้อมซ้อม
เอาตักคืนนะนะตักคืนทวนคืนนะนี่
ตักจากทางซ้ายแม่เออ
วันนี้ละเฮ้ยวันนั้นมาตั้งคุณเนาะนั่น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 
เอามือเข้าซ้ายเออซ้ายแล้วก็ ดันเข้ามาดันเข้ามาเออดันเข้ามาดันเอออย่างนั้นแหละ
ยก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 เออมาเออมาเออ
ดันเข้ามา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 
ยก
ดันยก
ยกยก
ยก
ยกยก
กวนก่อนกวนก่อน
พอแล้วพอแล้วไม่ไหลแล้วนะ พอแล้วหนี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  หนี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 แต่คนนั้นเจ๊งพูด
มาไม่ได้หลายเนี่ย
เจ๊งเหรอ
สองวัน
สามขึ้น
จากกลุ่มสี
ขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
ที่มันหายหลายไปหมดไป
โอเคโอเค
เอานี่